ครับวันนี้พวกผมจะมาทำกิจกรรม RSU กันนะครับ โดยจะไปที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตึกแดง 3 บางซื่อนะครับ โดยพวกผมจะทำการไปช่วยเหลือและให้ความรู้และให้รอยยิ้มแก่เด็กๆ ที่ด้อยโอกาสที่นั่นครับผม ครับผมนี่ก็เป็นสิ่งของที่พวกเราจะนำไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสกันที่ตึกแดงนะครับ ก็จะเป็นแลคตาซอยที่เด็กๆชอบกันครับ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะครับ ที่จะนำไปช่วยแผนกอาหาร ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำมัน หรือว่าจะเป็นซอสปรุงรสก็ตาม แล้วก็ข้างหน้าสุดนั้นนะครับ ก็จะเป็นพวกกล่องรักษาพยาบาลนะครับพวกยาที่จะนำไปช่วยเหลือสำหรับคนที่มีบาดเจ็บแอลกอฮอล์ที่เป็นพวกยาพื้นบ้านนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้พวกผมก็ได้เดินทางกันอย่างเหน็ดเหนื่อยมาถึงสถานที่เด็กด้อยโอกาสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พวกผมก็กำลังจัดเตรียมสิ่งของเพื่อที่จะเริ่มกิจกรรมที่พวกเราคิดกันครับผมลุยกันเลยฮะ ไงบ้างครับ แหม เจอเด็กเป็นไงบ้างครับนี่ โอ้ยเด็กเลยเป็นไงบ้างครับเดินทางเหนื่อยไหมครับผมเดินทางมาเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ๋อไม่เหนื่อยเลยนะครับ ครับผม นี่ครับก็มาต้องดูทีมผู้นำของเรา
สวัสดีครับ
นี่ครับชื่อแนะนำชื่อครับ
ชื่อนายทิติพงศ์ประโยงครับ
ครับผมนี่ เป็นไงบ้างครับสถานที่แบบนี้
ก็โอเคดีครับเดี๋ยวไปคุยกับ
นี่เราจะเริ่ม
คุณปู่นะครับ
ครับผม ไปคุยกับคุณปู่ครับผม
สลัมคืออะไร แรงเสื่อมโทรมไง รู้จักใช่ไหมสลัมมันเป็นภาษาอังกฤษชื่อของสลัม สลัมมันภาษาอังกฤษสั้นๆง่ายดี นะครับหมายถึงแหล่งเสื่อมโทรมเสื่อมหมดทุกอย่าง ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ทั้งสิ่งแวดล้อม หมด เมื่อเสื่อมอย่างนี้ปั๊บ คุณภาพชีวิตเขาก็ไม่ดี เลยมาเป็น ปัญหาของสังคม
ครับแล้วก็มาชมบรรยากาศภายในกันนะครับเริ่มต้นที่ฝั่งนี้ครับจะเป็นของระดับประถมครับผมโดยการศึกษาเนี่ยหรือว่าการสอนของพวกเราก็จะเป็นการต่อจิ๊กซอว์การวาดรูปเล่นทางไวท์บอร์ดอะไรพวกนี้แล้วก็จะเป็นการวาดภาพระบายสีสำหรับพวกเด็กประถมครับ ส่วนต่อมาฝั่งด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของมัธยมครับผม ก็จะเป็นการเติมคำแฮงแมน หรือว่าถ้าเกิดระดับที่สูงหน่อยก็จะไปเป็นเติมคำภาษาอังกฤษกับบวกลบคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานตรงนี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นการเติมคำภาษาอังกฤษแล้วก็แปลภาษาอังกฤษ แล้วก็มีการเติมคำที่มีการเช็คคำตอบกันด้วยครับผม ถัดไปก็จะเป็นฝั่งอนุบาลครับ ก็อยู่ที่ส่วนในห้องนั้นนะครับก็จะเป็นพื้นฐานเลยก็คือเป็นการระบายสีเล่นๆในกระดาษครับเราไปชมกันครับ ครับผมเราก็มาถึงสถานที่ของระดับชั้นอนุบาลกันแล้วนะครับ ภายในก็จะเป็นนี่ต้องเงียบหน่อยนะครับเนี่ยก็คือจะเป็นสถานที่เด็กเล่นมานั่งเล่นกันวาดภาพมีมุมหนังสือนิทานอ่านอยู่ฝั่งนั้นนะครับมีพวกของเล่นให้เล่นกันมากมายมีตัวต่อมีรถ ธรรมดาครับแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่คอยสอนเด็กอนุบาลนะฮะ ก็จะมีการแจกขนมเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เด็กเนี่ยมาสนใจในการสอนของพวกเราครับผม บางอย่างก็คลายเครียดโดยการอ่านหนังสือมุมหนังสือก็จะมีเลือกอ่านนิทานอ่านอะไรพวกนี้ไปก็ได้เลยครับผม สวัสดีครับแหมพี่แทนวันนี้เนาะสอนน้องเป็นไงบ้างครับเนี่ย
วันนี้ก็สนุกดีครับแต่ว่าเหนื่อยมากครับน้องซนๆกันแต่ว่าก็มีความสุขครับได้มาช่วยน้องๆให้ความรู้น้องๆครับ
น้องคนไหนที่โดนใจถูกใจนะครับ
อ๋อน้องคนนี้ครับน้องฟิวซนดีครับ
อ๋อน้องฟิวใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ไงบ้างครับรู้สึกไงที่ ครับผมว่าไงครับ
หนู
สนุกไหมครับที่พวกพี่มาสอนในวันนี้
เนี่ย
สนุกแล้วกันนะครับ <laughs> เราจะแปลว่าสนุกแล้วกันนะครับ
ครับ
อะไรครับ
อะไรครับอะไรครับ
อ๋อเขาอยากเล่นเกมครับ
ครับ
<laughs> ตึ๊บเลยว่ะ
ใครครับ
เด็กที่ ในชุมชนแออัดที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรม 80% เป็นเด็ก สมาธิสั้น ก้าวร้าว อารมณ์รุนแรงดื้อซน นะครับ มันมีเหตุผล อย่าไปกล่าวโทษเด็กเขาเลย เหตุผลมาจาก พันธุกรรม หมายถึงมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัดที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมและมนุษย์กลุ่มนี้ จะขาดอยู่ปัจจัยอยู่3อย่างหนึ่ง ยากจน 2ขาดความรู้ 3โรคภัยไข้เจ็บ3 factor นี้ มีผลกระทบทางอารมณ์ไหม อย่างหนักเลย
สวัสดีครับน้องครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ไม่บอกอะครับแหมใจดีจัง กูเงิบเลยมึง